เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ จี เอช ดี วัน มีส่วนผสมของสมุนไพรบำรุงร่างกาย
สมุนไพรโสมเกาหลีบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตนะเจ้าค่ะ
สมุนไพรพุทราจีน บำรุงประสาท บำรุงสมอง เสริมสร้างภูมิต้านทาน แก้อาการอ่อนเพลียเจ้าค่ะ
กระเจี๊ยบแดง ลดน้ำหนัก ลดไขมันในเลือด แก้อาการอ่อนเพลียค่ะ
สมุนไพรเม็ดกาแฟสีเขียวช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดต้านอนุมูลอิสระค่ะ สมุนไพรกระชายดำ แก้เหน็บชา แก้อาการนอนไม่หลับ เสริมสมรรถภาพทางเพศและปรับสมดุลของร่างกายค่ะ
สมุนไพรเขกผีแก้กระหายน้ำ แก้ร้อนใน บำรุงหัวใจ บำรุงไต บำรุงไขกระดูกค่ะ
สมุนไพรเต่าตง บำรุงไตบำรุงกระดูกลดอาการปวดเมื่อยช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกและเส้นเอ็นด้วยนะคะ ดื่มทุกวันชีวิตสดชื่นต้องลองแล้วจะติดใจ